สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ชมกับ Honda Civic Dimension นะคะ 89,900 บาทค่ะ คันนี้เป็น Dimension ปี 02 นะคะ เครื่องยนต์ VTEC 1,700 cc ขายเงินสดนะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ เดิมๆบางๆนะคะ สีสันก็บางๆค่ะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ หน้าตาเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนัก เอกสารมีให้ครบนะคะ พร้อมโอนได้เลยค่ะ ภาษีไม่ขาด รถพร้อมใช้งานนะคะ ขับขี่ได้สบายทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เครื่องดีเงียบๆ ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ เป็นรถยนต์ใช้น้ำมันล้วนค่ะ เบนซิน 9195 ได้หมดเลยนะคะ ก็เติมกันได้สบายๆ 89,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดอย่างเดียวนะคะ สนใจไปดูกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวพระราม2 สแกงาม 14 นะคะ ติดต่อโทรไปคุยโดยตรงนัดหมายไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ